เอาเลยนับเลย
4 3 2 เริ่มค่ะ
น้อมนมัสการพ่อครูสมณโพธิรักษ์แล้วก็หมู่สงฆ์ชาวอโศกแล้วก็ หมู่สงฆ์ทุกๆรูปนะครับ เจริญธรรมญาติธรรมแล้วก็ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน อาตมาสมณะนึกนบฉันทโสชื่อเดิมชื่อจันทรพรหมจันทร์ เป็นคนอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี บวชกลับมากับชาวอโศกก็25พรรษาแล้วย่างพรรษาที่26แล้ว มาอยู่กับชาวอโศกก็30ปีแล้วเริ่มต้นไปสร้างชุมชนปฐมอโศก ชีวิตอาตมาตั้งแต่เล็กๆมาเนี่ยมักจะได้ยินบทเพลงของชาวอีสานที่กล่าวถึงคนจนคนยากคนลำบาก ในใจของอาตมาก็ มุ่งที่จะไปช่วยคนอีสาน ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นชาวใต้แต่หัวใจอีสาน พออาตมาพูดปรัชญาหรือพูดอีสานทีไรเนี่ยเขาหาว่าอาตมาพูดผิดมองผิดที่ <laughs> ท่านที่เกิดผิดมองก็บอกว่างั้นนะ คือได้ไปเห็นชีวิตของคนจนๆแล้วเนี่ยคำว่าผญาหรือปรัชญาเนี่ย ก็แปลว่า ปัญญาก็แปลว่าปรัชญาของคนอีสานที่เขาใช้ชีวิตทั้งชีวิตอ่ะ ไม่มีอย่างอื่นมาเป็นองค์ประกอบของชีวิตมากแต่ก็ได้ใช้ปรัชญาเนี่ยก็คือศิลปะแห่งการพ้นทุกข์ เป็นคนที่ อดทนอ่ะเป็นคนที่ทำอยู่ทำกินพึ่งตนเองได้ ยังมีประเพณีวัฒนธรรมที่ลงแขกกัน อย่างเช่นบทคำกล่าวที่บอกว่าบ่เห็นหน้าเห็นแต่ตากับพ่ออยู่ เห็นแต่ฝ้ายอีตูกินยากับอุ่นใจไปใส่ทำนองเอาเองนะไปใส่สำเนียงเอาเองแต่มาไม่ใช่คนอีสานโดยตรงอ่ะ บ่เห็นหน้าเห็นแต่หน้ากับพ่ออยู่ คือเห็นนานี่จะเห็นว่ามีคนอยู่ทำนามีร่องรอยของการทำนาก็แสดงว่าเจ้าของนานี่อยู่ คันมันเพลินไปแล้วก็ดังค้นมดบ้าน คนที่เสียสละ คนที่มาร่วมลงแขกกันเวลามีงานนางานไร่เนี่ย ก็มาช่วยกันขนช่วยกันเกี่ยวเขาไม่มีเรื่องของเงิน มาเป็นตัวกั้นฝังระหว่างกับความสัมพันธ์ของชีวิตอ่ะ คันเพลินกลับตาวมาก็ดังค้นเต็มบ้าน คือคนเนี้ยเป็นคนสำคัญของหมู่บ้านเลย ไม่ว่าใครจะเลื่อยไม้ใครจะสร้างบ้านใครจะ ทำอะไรเนี่ยคนนี้เข้าไปช่วยหมดเลย เสร็จแล้วถ้าคนนี้เดินออกจากหมู่บ้านเนี่ย เขาบอกว่าเห็น บ่เห็นนาเห็นแต่ตากับพ่ออยู่เห็นแต่ฝ้ายอีตูกินยากับอุ่นใจ บ่เห็นนา เห็นแต่หน้ากับพ่ออยู่เห็นแต่อูแองน้ำยังหลงเอิญว่านาย คันมันเพลินไปแล้วก็ดังค้นเมดบ้าน คันเพลินกลับตาวมาก็ดังค้นเต็มบ้าน คือหมายความว่าถ้าคนเนี้ยกลับมาที่หมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านนี้เหมือนจัดงานกันทั้งหมู่บ้านเลย คือเหมือนกับมีความสุขถ้าคนนี้มาแล้วมีความสุขมีงานอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปได้ดี รู้จักคิดสร้างสรรค์รู้จักช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ช่วยเหลือแต่การงานเท่านั้นเอง อย่างเช่นคำพูดที่บอกว่าพริกกับยูเฮือนเหนือ เกลือกับยูเฮือนใต้หัวสิงไข่ยูเฮือนเพลินยูเฮือนลุม แต่อันนั้นก็เป็นการบรรยายว่าโทมันอดจริงๆนะ พริกก็มีอยู่แต่ที่บ้านคนอื่นบ้านเรามันไม่มีกินเลยนะ หัวสิงไข่ก็อยู่เฮือนเพลินเฮือนลุม อยู่ทางใต้อยู่ทางลุ่มอยู่ทางไหนอุดมสมบูรณ์บ้านเราเนี่ยมันอดอยากลำบากอยู่โคก อยู่เนิน แต่อาตมากลับมาแปลอีกด้านหนึ่งว่า พริกกับอยู่เฮือนเหนือก็คือเรือนเรานั่นแหละ คือความเป็นญาติกันอะ อยู่บ้านใครก็คืออยู่บ้านเราทุกคนปลูกของกินก็เผื่อบ้านอื่นด้วย แล้วก็มีการปลูกแล้วก็ไปบอกกันว่าอย่าลืมมาเอาไปกินนะ ไปผ่านบ้านใครก็จะบอกทุกวันนะว่าอย่าลืมไปเอามากินนะมะละกอกล้วยอะไรอ้อยเนี่ยไม่มีการหวงกันไม่ต้องมากั้นรั้วกัน พริกกับอยู่เฮือนเหนือเกลือกับอยู่เฮือนใต้หัวสิงไข่อยู่เฮือนลุมอยู่เฮือนเพลินอยู่เฮือนใดกับเฮือนเฮาเมิด คือพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้กินข้าวที่บ้านเราเนี่ยเราไปนั่งกินข้าวบ้านไหนก็ได้ ซึ่งอาตมาชีวิตอาตมาเนี่ยถึงแม้อาตมาไม่ใช่คนอีสานนะ อาตมาเป็นคนเกาะสมุยนะอาตมามีญาติเยอะ ฝ่ายโยมพ่อก็ตั้ง9คนพี่น้อง ฝ่ายโยมแม่ก็ตั้ง6คนพี่น้อง
ก่อนแป๊บนึงค่ะขอย้ายที่นั่งค่ะ